นู่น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 มาแล้ว
ฝนหลวง
ฝนหลวง
รักเรา
เรารัก
ฝนหลวง
เย็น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 จังเลย
ฝนหลวง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบิดาแห่งฝนหลวงทั้งหมดตรง
อย่าชนนะครับ ขอโทษที
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกันกับทุกท่านอย่างพร้อมเพรียงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อกำเนิดโครงการพระราชดำริฝนหลวง เป็นระยะเวลา 70 ปีแล้วที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทรงพบว่าราษฎรประสบปัญหาภัยแล้งจึงทรงมีพระราชดำริ ที่จะศึกษาหาแนวทางที่จะทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่แห้งแล้ง ซึ่งใช้เวลาถึง 14 ปีจนประสบความสำเร็จซึ่งปัจจุบันกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้น้อมนำแนวพระราชดำริตำราฝนหลวงพระราชทานมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติการฝนหลวงและดัดแปลงสภาพอากาศที่ได้ช่วยบรรเทาทั้งปัญหาภัยแล้งหมอกควันไฟป่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และความรุนแรงของพายุลูกเห็บมาอย่างต่อเนื่อง และในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดในการช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรโดยมีพระราชกระแสรับสั่ง ให้คำนึงถึงการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเป็นเรื่องสำคัญ อีกทั้งทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการดำเนินการก่อสร้างโรงผลิตน้ำแข็งแห้งณจังหวัดเพชรบุรีเป็นแห่งแรก เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสารฝนหลวง สนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงให้มีความคล่องตัวและรวดเร็ว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรมาอย่างต่อเนื่อง ผมขอให้กำลังใจแก่ผู้บริหารข้าราชการ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมฝนหลวงและการบินเกษตร และหน่วยงานส่วนต่างๆในการปฏิบัติหน้าที่ทุกท่านต่างมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริฝนหลวง และโครงการพระราชดำริต่างๆ ให้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อสนองพระราชปณิธาน ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อให้ประเทศของเรามีความเจริญก้าวหน้าสืบต่อไป
ค่ะเดี๋ยวนะคะทุกท่านนะคะเดี๋ยวออกมา
2 1และนี่คือ 7 ปีวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2568 ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับด้วยเกียรติท่านครับ
เปิดเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับนิทรรศการ
ต้องเข้าใจว่า พระองค์เนี่ยพระราชทานตำราฝนหลวงมาให้เราเป็นเวลา 70 ปีแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแนวทางการแก้ไขปัญหา ต่างๆนะไม่ว่า ภัยแล้งนะครับไม่ว่า PM 2.5 นะครับว่าหมอกควันไฟป่าเนี่ยนะในการปฏิบัติงานฝนหลวงเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่พระองค์พระราชทานมาเป็นเวลา 70 ปีเนี่ยพวกเราก็เห็นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับว่า พระเมตตาของพระองค์พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ได้มอบให้พวกเรานะครับเป็นแนวทางปฏิบัติในการปฏิบัติการฝนหลวงมาเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็แก้ไขปัญหาให้พี่น้อง ประชาชนของเราเนี่ยในหลายมิตินะครับไม่ว่าลูกเห็บไม่ว่าหมอกควันไฟป่าไม่ว่าไฟแล้งภัยแล้งเนี่ยครับก็ได้ช่วยพวกเกษตรพี่น้องเกษตรกรตลอดจนถึงพี่น้องประชาชนเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็คือวันนี้ครบรอบ 70 ปีที่พระองค์ท่านได้พระราชทานให้พวกเรามาก็เป็นมติของคณะรัฐมนตรีนะครับให้ถือว่าวันที่ 14เนี่ยเป็นวันครบรอบเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงนะครับซึ่งเรามาวันนี้ก็เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านได้พระราชทานตำราฝนหลวงให้พวกเราและเราถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรตลอดมาครับนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยทางฝนหลวงก็ได้มีการวิจัยนะครับตลอดจนถึงมีนวัตกรรม ที่เราได้นำเข้ามาทดลองนะครับได้มีการวิจัยนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ท่านก็ได้พระราชทานลงทำน้ำแข็งแห้งให้เราที่เพชรบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่เราจะได้ มี น้ำแข็งแห้งในการที่จะเข้าไปปฏิบัติการฝนหลวงนะครับ เป็นที่แรกนะครับที่พระองค์พระราชทานมาให้นะครับแล้วก็แนวทางในการที่กรมฝนหลวงได้ดำเนินการก็แผนในเรื่องของแผนปฏิบัติการนะครับซึ่งท่านอธิบดีก็ได้มีการปรับแผนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอกควันไฟป่าที่จะเกิดขึ้นภาคเหนือตอนบนนะครับเราก็ปรับแผนในการที่จะปฏิบัติการให้เร็วขึ้นนะครับไม่รอตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่ บูรณาการหลายภาคส่วนนะครับโดยกรมฝนหลวงเนี่ยจะเข้าไปตั้งแล้วก็ปฏิบัติการต้นเดือนธันวาเราก็เริ่มละแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะไปเริ่มต้นปีนะครับแต่ปีนี้เราได้ปรับแผนปีที่แล้วละเริ่มทดลองปีที่แล้วฉะนั้นเนี่ยในการที่เราปรับแผนการปฏิบัติงานของการบินเนี่ยครับก็ทำให้มองว่ามันประสบความสำเร็จปีนี้เราก็เลยจะเริ่มเร็วขึ้นครับก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เยาวชนนะครับให้มาร่วมงานในวันนี้นะครับเราจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 นะครับพฤศจิกายนนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาดู งานในวันนี้ทั้งเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆในการปฏิบัติการฝนหลวงสิ่งสำคัญยิ่งก็คือมาน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ได้พระราชทานตำราฝนหลวงให้เราใช้มาเป็นเวลา 70 ปีเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ภัยแห้งแล้งนะครับตลอดจนถึงหมอกควันไฟป่าให้พี่น้อง ประชาชนชาวไทย มาถึงวันนี้ครับ
อาสาสมัครฝนหลวง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลไกที่มีความสำคัญ ของต้นน้ำในการทำฝนหลวงเลยก็ว่าได้นะครับ ก็วันนี้นอกจากจะมีอาสาสมัครฝนหลวงแล้ว ลูกหรือว่าเยาวชนตัวน้อยๆก็เข้ามาช่วยทำตรงนี้ พูดถึงอาสาตัวพี่เป็นอาสาฝนหลวงอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ผมพระสิทธิ์สุขสวัสดิ์ครับ อาสาสมัครฝนหลวงดีเด่นระดับประเทศ จังหวัดลำพูนครับ ในปี 2564 ครับ
ในส่วนของเยาวชน ลูกหลานเราเนี่ย เราเชื้อชวนเขายังไงให้เขามาช่วยทำ
ครับเพราะว่าผมเป็นอาสาสมัครฝนหลวงแล้วก็เล็งเห็น ความสำคัญของการทำฝนหลวง โดยเฉพาะ รัชกาลที่ 9 ก็เลยว่าอยากจะสานต่อ ลักษณะของอาสาสมัครให้กับเยาวชนรุ่นหลัง โดยเริ่มที่ลูกชายของผมก่อน
สวัสดีครับผมเด็กชายพงษ์วิทย์สุขสวัสดิ์อาสาสมัครตัวน้อยครับ
อาสาสมัครฝนหลวงน้อย
ครับ
หน้าที่เราทำอะไร
วัดปริมาณน้ำฝนครับ
สิ่งที่คุณพ่อทำเราทำได้หมดเลย
ครับ
แล้วคุณพ่อสอนยังไงบ้างครับ
พ่อสอนให้วัด ปริมาณน้ำฝนวัดให้กับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับ
ภูมิใจไหมครับได้ทำหน้าที่นี้เนาะ
ภูมิใจครับ ภูมิใจมากครับ
ทำตรงนี้มานานหรือยัง
นานแล้วครับตั้งแต่เด็กเลยครับ
เลอโอ้แล้ว
ชอบครับ
อย่างนี้ก็ต้องรักกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
รักมากครับ
เลย
สวัสดีครับผมพี่สนสุขสวัสดิ์อาสาสมัครตัวน้อยครับ
เนาะ ทีนี้ก็อยู่ที่เชียงใหม่
ลำพูนครับ
เอาอยู่ลำพูนนะครับ
ครับอยู่ลำพูนครับ คอยเอาอุปกรณ์วัดปริมาณน้ำฝนไปตั้งแล้วก็วัดจากรอบ 24 ชั่วโมงที่ตกในคืนนั้นแล้วก็นำมารายงานเป็นคลิปเผยแพร่ใน Facebook และลงในกลุ่มไลน์ครับ
รายงานได้ตลอดเวลา
ครับได้ตลอดเวลาเลยครับ
นะครับแล้วเขาจะรู้ข้อมูลเราเนาะ
ครับ
เรียนจากคุณพ่อนานไหม
คุณพ่อสอนถ่ายคลิปประมาณ1สัปดาห์แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำกันได้เองครับ
การได้ทำงานนี้ช่วยกรมฝนหลวงในใจรู้สึกอะไรบ้างครับ
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ภูมิใจแล้วก็เป็นอาสาสมัครได้รายงานช่วยพี่ๆในกรมฝนหลวงเลยครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรยังไงครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ครับโรงเรียนจอมทองเชียงใหม่ครับ
อ๋อ
ม.1 เหมือนกันครับโรงเรียนจำหองครับ
พ่อ กับลูก มีความผูกพันแล้วก็ส่งทอด การทำงานนี้มาสู่กันได้ เรียกว่าอาสาสมัครฝนหลวงรุ่นพ่อส่งผ่านมาสู่รุ่นลูก
ครับ
ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง
ครับ
<laughs> นี่คือกรมฝนหลวง ได้พื้นดินได้พื้นฐานรายงานสภาพของน้ำฝนที่สุดยอดแล้วของภาคเหนือ
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านสามท่าน <laughs> สนุกไหมครับ
สนุกครับ
<laughs> อยากขึ้นเครื่องบินไหมครับ
อยากครับ
เพราะนั้นเราต้องรักฝนหลวงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาบินเลยบินปับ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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง